เพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อน
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ เป็นนักบริบาลท้องถิ่นของตำบลบางเกลือค่ะ มีหน้าที่ดูแล ผู้สูงอายุ คนติดเตียงและติดบ้านค่ะ ระหว่างการทำงาน ก็จะมีเคสที่เป็นคุณยายสูงอายุค่ะ เขาจะ เป็นเป็นคนหลงลืมแบบนี้ค่ะ ก็แรกๆเขาจะเป็นคนกลัวหมอกลัวเจ้าหน้าที่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ จะต่อต้านจะร้องไห้เพราะแกความจำเสื่อมมากอะไรเงี้ย แต่หนูเข้าไปปฏิบัติงานได้ประมาณเดือนนึงค่ะ ก็ชนะใจ อันนี้คือรู้สึกประทับใจที่แบบว่าเออเราเราเราทำดีจน ความใกล้ชิดความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาเป็นยายเป็นย่าเราคนนึงแบบเนี้ยค่ะ แล้วความรู้สึกก็คือ ลูกสาวที่เขาดูแลเขาก็รักเราเหมือนหลานคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ จากที่แบบว่าไม่รู้จักกันไม่สนิทกันจนเหมือนลูกหลานคนนึงแกก็จะชวนทานข้าว มีขนมก็จะแบ่งปันผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือมารู้สึกดีทางใจมากเลยค่ะ ก่อนที่หนูจะมาทำงานตรงเนี้ย ใจหนูคิดเลยว่าหนูจะทำตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูจะดูแลคนอื่นไม่เป็น จะดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดตัว หรือว่าจะเป็นน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย หนูกลัวทำตรงนั้นไม่ได้เลย แต่แบบพอได้ไปสัมผัสจริง ได้ลงพื้นที่จริง คือแบบไม่ทำไม่ได้น่าสงสาร คือทำไม่ได้หวังอะไร แต่แบบอยากให้เขารู้สึกสบายตัว รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกแบบ มันพูดไม่ถูกค่ะ หนูข้ามผ่านความกลัวทุกสิ่งอย่างไปเลยค่ะ รู้สึกแบบ รู้สึกแบบดีมากเลยที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ย รู้สึกแบบว่าได้ช่วยคน ได้ช่วยเหลือคน มันประทับใจที่สุดเลยค่ะ ได้สามารถไปแบ่งเบาภาระของคนดูแล ในเรื่องการที่ว่าพลิกตัวคนไข้ ได้วัดความดัน ดูแลโดยรอบแบบนี้ค่ะ คือช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ เพราะว่าคนดูแลเนาะ เขาจะเครียด เราก็ได้ไปพูดคุยให้ความรู้เรื่องต่างๆเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย ไปรับฟังเขาบ้าง ว่าเขารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คนไข้ก็รู้สึกดี คนดูแลก็รู้สึกดี ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เรา เราได้ช่วยเพื่อน ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ เราก็มีความสุข เขาก็มีความสุข ขอขอบคุณโครงการดีๆนะคะ ที่สามารถให้หนูได้ก้าวผ่านความกลัว ได้รู้สึก แล้วก็สัมผัสในสิ่งที่เขาเรียกเพื่อนช่วยเพื่อน
นี่จึงเป็นที่มาของกลุ่มจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อน ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มีใจรักที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน สิ่งที่ได้มันไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ข้าวของ แต่มันเป็นความสุขใจที่ได้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาสิคะ มาร่วมกันเป็นจิตอาสาดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อให้สังคมไทยน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ หากท่านต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ในข้างล่างนี้ หรือ ต้องการที่จะติดตามการทำงานของเราสามารถที่จะติดตามทางช่อง YouTube Channel หรือจะเป็นเพื่อนกับเราทาง Facebook ก็ได้ค่ะ มาสิคะ มาร่วมกันดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อนช่วยเพื่อน